สวัสดีครับ ผมนายมิณฑดา หมัดหมีม รหัสนักศึกษา หกหกสองศูนย์ห้าหนึ่งสองหนึ่ง วิศวกรรมเครื่องกล ปวส รหัสวิชา สองหกศูนย์สองศูนย์ Computer Aided Engineering ครับ วันนี้ก็จะเป็นการ Simulation ในส่วนของ Overhang Beam Shear and Moment Diagram แล้วก็และ Reaction for Force นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จากนั้นก็เลือกไปที่ White Plane นะครับ ทำการเราจะใช้เป็นหน่วย จะเลือกกันไปที่ Floor Plane นะครับ จากนั้น เข้ามาที่ Weldmesh แล้วไปที่ Structure Member นะครับ จะใช้เป็นนิ้วนะครับ ลบครับ แล้วจะใช้ทำการลบนะครับ แล้วใช้เป็น Center Rectangle นะครับ เราจะ Smart Dimension ที่ หนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น สอง จากนั้นนะครับให้เรา ก็จะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมขนาดนี้นะครับ เราจะทำการปรับ ปรับมุมเป็น เก้าสิบ องศา จากนั้นให้เข้าไปเพิ่ม SolidWorks Add-in แล้วเพิ่ม Simulation Premium ขึ้นมาครับ เมื่อมาแล้วก็ New Study เลยครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น Shear and Bending นะครับ ใช้ material ไม่ใช้เป็น alloy steel นะครับ จะใช้เป็นหน่วยนี้นะครับ เมื่อได้แล้วให้มาที่ Feature ครับ ใช้เป็น Use Reference Geometry นะครับ จากนั้นเลือกมาที่จุดนี้ครับ เลือก Top Plane นะครับ ลูกศรก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะปรับขนาดนะครับ ให้เห็นชัดขึ้น ผมก็จะเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นสองฝั่งแบบนี้นะ ถูกแล้วครับ Feature อีกหนึ่งอันครับ ใช้เหมือนเดิมนะครับ เราจะเลือกที่จุดนี้นะครับ เลือกเลือกเป็น Top Plane เหมือนเดิมครับ ปรับขนาดให้มองเห็นนะครับ สักห้าร้อยโอเคจากนั้นมาที่ external load ครับ มาที่ force นะครับ คลิกเป็น per unit นะครับ แล้วจะใช้เป็น top plane เหมือนเดิมนะครับ direction นะครับ ไปครับ Reverse Direction นะครับ จะเลือกพื้นที่ส่วนบนของชิ้นที่สองนะครับ ปรับขนาดให้มองเห็นชัดครับ ถูกได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองรันกันดูครับ นี่คือสิ่งที่ได้นะครับ ดูที่ result กันนะ result กันนะครับ เข้าไปที่ define beam diagram ครับ เราเลือกไปที่ shear force in die หนึ่งนะครับ เลือกหน่วยเป็น จากนั้นให้ลดขนาดเป็น สี่สิบ ครับ เข้ามาที่ Chart Option ครับ Show Min Show Max จากนั้น Plotting จะได้แบบนี้ ดูอีกอย่างเข้าไปอันเดิมครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็น Moment about die two นะครับ เป็นหน่วยเป็นนิ้วนะครับ จากนั้นลดขนาดเหมือนเดิม เข้าไปที่ Chart Option ครับ จะได้ ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นให้มาที่ List Resource เลือกที่จุดนี้เลย นี้นะครับ เดี๋ยว ค่าที่ออก ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ